ตอนนี้น้ำเชื้อมีบริการจัดจำหน่ายนะครับ 1 ชุด 10,000 บาท 12 หลอดนะครับ งานนี้ผมให้ 15 หลอด และก็น้ำเชื้อมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
มาครับตัวต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวนี้ อีกหนึ่งทางเลือกของควายหนองบัวลำพูนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าควายหนองบัวลำพูที่เข้ามานี่หลายตัว ไซส์บิ๊กบิ๊กใหญ่ๆหลายตัว ซึ่งพี่น้องยังไม่เคยเห็นวันนี้เห็นทุกตัวนะคะเชิญค่ะ
ครับผมกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ สำหรับเจ้ายิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นลูกของเจ้าใหญ่ห้างนาแล้วก็แม่งามนะครับ ซึ่งเป็นสายอุทัยนะครับ แต่มาประจำการที่จังหวัดหนองบัวลำภูเรานะครับ ที่อำเภอนากลาง ครับผม สำหรับเจ้ายิ่งใหญ่นะครับ มีแชมป์การันตีอยู่